ป่าห้องดินก็ได้ทำการภาวนาออกพรรษา ก่อนที่จะออกไปบิณฑบาตในช่วงเช้า นั่นก็เอาแบบอย่างที่สมณะโคดมพุทธเจ้าที่ ได้จำพรรษาอยู่ดาวดึงส์ เป็นสิบห้าค่ำ บรรปนาพรรษาพระองค์ภาวนาพรรษาที่ดาวดึงส์ก็เสด็จ ลงสู่โลกมนุษย์ ถือว่าในวันนี้เป็นวันมหามงคล ที่วันเปิดโลกธาตุวันเปิดสามแดนโลกธาตุ <coughs> ทั้งนรกทั้งสวรรค์ทั้งพรหมโลก รู้กันเห็นกัน ในว่าวันนี้คนหูหนวกก็หูดี คนตาบอดก็ตาดี สัตว์นรกเห็นมนุษย์มนุษย์เห็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย คือจะเห็นกันหมด ทั้งพวกเทวดาทุกชั้นพรหมทุกชั้น ต่างปรารถนาเป็นโพธิญาณ <coughs> นั่นว่าอย่างนั้นตามตำรา ถ้าเห็นขนาดนั้นสัตว์โลกยัง เป็นบ้าเป็นบออยู่ก็แสดงว่า ไม่ใช่มนุษย์ หรือ ในภพภูมิต่างๆนั้นไม่ปรารถนาเป็นมนุษย์ พระสมณโคดมพระเจ้าก็คือมนุษย์ สัตว์นรกก็ย่อมที่จะเข้าใจเรื่องบาปของตัวเอง ในว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จ ลงจากดาวดึงส์นั้นนรกที่กำลังร้อนระอุอยู่ ในช่วงนั้น กำลังถูกเผาถูกทำลายอยู่ถูกไฟนรกดับ ชั่วครู่ชั่วคราว คือในเช้าวันนี้จึงจะเป็นวันมหามงคลเป็นวันปวารณาออกพรรษา ผู้ที่ไม่เห็นผู้ที่ไม่รู้ ผู้ที่ปฏิบัติไม่ถึงก็จะเป็นที่ค้างคาในใจ แต่ผู้ที่ปฏิบัติรู้ปฏิบัติเห็น มีความเชื่อความเลื่อมใสถึงจะไม่เห็นแต่ความเชื่อความเลื่อมใส เต็มในหัวจิตหัวใจย่อมที่จะลง ใจตัวนั้นด้วยความเชื่อความเลื่อมใสเช่นเดียวกัน แต่ผู้ที่เห็น ทั้งภายเอ้ยทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติผู้นี้ลงสุดตรง งั้นสมัยที่หลวงปู่เป็นฆราวาสอย่างนั้น สิเราไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ ด้วยเหตุที่เราอาพาธ ป่วยใกล้จะตายด้วยโรคหัวใจ นะท่านพญายมก็เลยเอาไปลงนรก พอเอานรกขึ้นมาปั๊บเราก็ขอบรรพชา จากนั้นเราก็ไปสอดรู้สอดเห็นไปเห็นพวกภพภูมิต่างๆที่เป็นเทวโลกที่เรียกว่าสวรรค์ จึงเป็นที่แน่ใจตายใจเพราะในช่วงนั้น ถ้าจะบอกว่าเราตายไปแล้วก็จริง ถ้าพูดถึงว่าตายเพราะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่ไม่ตายจาก ความทรงจำที่จำได้หมายรู้ จนถึงปัจจุบันไม่เคยลืม จึงขอท่านพระโยมมาบวชบรรพชาอุปสมบท เพื่อ ต้องการที่จะทรงมรรคทรงผล เพราะมีความความเชื่อความเลื่อมใสสมัยก่อนถ้าจะพูดว่าความเชื่อความเลื่อมใสก็ยังพอมี แต่ถึงว่ายังไม่มากยังไม่สุดโต่ง เพราะไม่เคยเห็นเห็นแต่ในตำราแต่ก็เชื่อที่พ่อแม่ พี่น้องวงศาคณาญาติคนเฒ่าคนแก่ได้บอกเล่าขานกันต่อกันมาว่าบุญบาปนรกสวรรค์แล้วทำบุญในพระพุทธศาสนา ก็ทำเป็นประเพณีต่อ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 กันมา ความเชื่อความเลื่อมใสถ้าจะบอกว่า ให้สุดโต่งมันก็ไม่มี คือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะมันยังไม่เห็น แต่เมื่อมันเห็นแล้วนี่มันจะมีความเชื่อความเลื่อมใสที่บอกว่าสุดโต่งอะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราอะ ก็ยังไม่เห็นเหมือนพระสารีบุตร เราตถาคต เทศนาสอนเธออยู่เดี๋ยวนี้เธอเชื่อหรือยังสารีบุตรยังพระเจ้าค่ะ อ่ะแล้วทำไมจึงไม่เชื่อสารีบุตรเพราะหม่อมฉันยังไม่เห็นพระเจ้าค่ะนะ คือยังไม่รู้ก็ยังไม่เห็นผู้มีปัญญา จะไม่หลงในการแสดงธรรมนั้นๆ เพราะเรายังไม่รู้นี่เพราะเรายังไม่เห็นนี่ ถ้าเห็นจริงเหมือนกับพระอัญญาโกณฑัญญะอย่างนั้น เห็นไหมล่ะพอเห็นก็ป้างไปเลยแต่ความเชื่อความเลื่อมใสก็ลงไปสุดโต่ง จิตอรหันต์ทุกพระองค์หรือจิตโสดาบันขึ้นไป จะมีความเชื่อความเลื่อมใสแบบสุดโต่งฟังด้วยความศรัทธาจึงเรียกว่าเป็นอริยศรัทธา นอกนั้นก็เป็นธรรมชาติธรรมดา เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็เหมือนพวกเรานี่ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ก็เพราะยังไม่รู้ยังไม่เห็นจุดที่บอกว่าเป็นนรกเป็นสวรรค์หรือเป็นบุญเป็นบาปแต่ก็ทำบุญตามประเพณี ความเชื่อความเลื่อมใสก็เลยเป็นความเชื่อความเลื่อมใสตามประเพณีไม่ใช่ความเชื่อความเลื่อมใสที่เห็นจากใจที่บริสุทธิ์ พุทธศาสนาที่สอน ต่อกันมา สองพันห้าร้อย กว่าปีก็เลยเป็นเพียงประเพณี แต่ถ้าเห็นด้วยใจที่บริสุทธิ์เห็นด้วยใจที่มีความเชื่อความเลื่อมใสจริงๆจะไม่เป็นดังเหมือนปัจจุบัน หลวงปู่ยกหลวงปู่เป็นตัวอย่าง ดังที่เราให้ฟังตั้งแต่เบื้องต้น จนสามารถที่จะไปรู้เห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสแต่ ยังไม่ได้ถาม ว่าวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาจากดาวดึงส์เสด็จลงโลกมนุษย์วันนี้ พวกเธอรู้เห็นหรือไม่ ปรารถนาโพธิญาณจริงหรือไม่อันนี้ยังไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามเพราะ ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรในขณะนั้นที่จะถามในเรื่องนี้เพราะว่าสติกำลังปัญญายังไม่ถึง แต่หน้าจิ๋วหน้าขวานที่จะบอกว่าเห็นนรกเห็นสวรรค์จะบอกว่าอัศจรรย์ไหมไม่เกิดปองธรรมสังเวช จะบอกว่าอัศจรรย์นรกไหนใครจะอัศจรรย์ล่ะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราจะอัศจรรย์นรกได้ยังไงก็เต็มอยู่ในโลกนรกหิวกระหายอยู่งั้น ร่างกายก็มีแต่โครงกระดูกงั้นกินมูดกินคูดถูกไฟเผาอยู่อย่างนั้น แล้วจะว่าไง จะอัศจรรย์ได้ยังไง ขยักขยง ถ้าจะพูดถึงขยักขยง ปรงธรรมสังเวชถ้าจิตใจเข้าสู่ธรรมจริงๆอันนี้มันขยักขยง มันเป็นมีความรู้สึกความรู้สึกหนึ่งอีก เป็นความรู้สึกว่าเราจะไม่ทำชั่วอีก นั่นแหละเมื่อขึ้นจากนรกสมบูรณ์บริบูรณ์ปั๊บ ที่ท่านพญายมพาไปเที่ยวนรกจึงตัดสินปัญหาขอท่านพญายมมาบวชก่อนที่จะกลับลงไปนรกอีก นั่นแหละเราจึงมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแบบสุดโต่งตั้งแต่เป็นฆราวาสมา งั้นการที่เราบรรพชาอุปสมบทเราจึงบรรพชาอุปสมบทบวชด้วยความเชื่อความเลื่อมใส หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น จึงได้มอบกายและใจ บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา เป็นการปฏิบัติบูชาด้วยชีวิต ตั้งแต่ เบื้องต้น ที่เข้าสู่ภาคปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสก่อนที่จิตจะรวมใหญ่ เพราะตั้งใจว่าอุปถากผู้เป็นบิดามารดาจึงจะเข้า สู่เพศบรรพชิตบรรพชาอุปสมบทเมื่อพ่อแม่สิ้นไปแล้วจากเราไปแล้วแต่ผลสุดท้ายนี่แหละก็เรียกว่าบุญเต็ม บุญกุศลที่สร้างไว้อบรมบ่มนิสัยไม่มีคำว่าขาดทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดินจงกรมนั่งภาวนาเท่าที่จะทำได้ตามปฏิภาษาของผู้ไม่มีครูไม่มีบา พูดถึงตั้งแต่เป็นของฆราวาส ไม่มีครูไม่มีบาที่จะสอนในเรื่องภาคปฏิบัติเอาตำราเป็นเครื่องวัด ในสมัยนั้นก็ ส่วนมากก็จะเป็น ประวัติของครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่ขาวอนันลโยหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่แหวนตุจินโนหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโมจนหลวงปู่มั่นปุริตโตหลวงปู่เสากันตติโลพวกนี้ ทำให้จิตใจผู้ไอ้ฮึกเหิมในภาคปฏิบัติ มีความเชื่อความเลื่อมใส ที่เดิมเดิมอยู่แล้วเกิดความเชื่อความเลื่อมใสที่สุดโต่ง ใช้คำนี้นะ เมื่อความเชื่อความเลื่อมใสสุดโต่งตอนนี้บาปอกุศลจะไม่ทำด้วยประการทั้งปวง ศีลจึงบริสุทธิ์พุทธผ่องด้วยศีลแปด เป็นนิจศีล จากศีลแปดบริสุทธิ์พุทธผ่องเป็นนิจศีลก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ตลอดเวลา มุมานะบากบั่นในการทำจิตภาวนา นี่คือการปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาส ใครจะค้านก็ค้านนะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายพูดเพื่อเป็นธรรมทาน ว่าทำไมนี่ใจจึงมีความเชื่อความเลื่อมใสสุดโต่งจึงสามารถที่จะละที่ที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยเหตุนี้ ด้วยเหตุไม่เห็นจริงนี่ เห็นนรกเห็นสวรรค์เห็น กลุ่มจิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่ตั้งแต่เป็นฆราวาส เห็นพวกสัมปยายมนายนิรบาลลากพวกจิตวิญญาณที่ตายเก่าตายใหม่ลงไปในนรกเห็นนี่มันเห็นด้วยตานี่ มันมันไม่ได้เห็นด้วยความฝันนี่มันไม่ได้เห็นด้วยการทำจิตภาวนาธรรมดานี่มันเห็นด้วยตาสดๆนี่นะ แต่พวกเราเห็นด้วยตาสดๆนี่จะไม่มีความเชื่อความสงสัยนี่เป็นไปไม่ได้หรอก ฝันเออก็มีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณอันนี้ถึงจะมองด้วยตาสดมันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณก็ตามแต่มันก็เป็นของจริง ไม่ได้ฝัน ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ในองค์ภาวนาอยู่ในสมาธิแต่เห็นด้วยความเป็นจริง เห็นด้วยความเป็นจริงอย่างนั้นเอาจะค้านได้ยังไงอ่ะ จะค้านเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปได้ยังไงและใครจะกล้าทำชั่วล่ะเอ้ามาพิจารณาดูสิ ไม่มีใครหรอกที่จะกล้าทำชั่ว นั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคล วันที่สมณโคดมพุทธเจ้า ถ้าจะพูดถึงวันนี้เป็นวันเสด็จจากดาวดึงส์ลงสู่โลกมนุษย์ ที่เรามันเกิดไม่ทันที่เพราะอะไรก็เพราะบารมีเราไม่ถึง จะบอกว่าเกิดในสมัยนั้น รับรองได้เลยว่าไม่มีใครเกิด ไม่ทันในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ลงจากดาวดึงส์ เสด็จโปรดสัตว์โลกในโลกมนุษย์ต่อมา รับรองเลยว่าที่พวกเราที่อยู่เนี่ย รับรองว่าเกิดไม่ทันในวันนั้นถ้าเกิดทันในวันนั้นย่อมที่จะมีจิตที่จะ อะไรล่ะ ความเชื่อความเลื่อมใสจิตที่จะต้องสว่างไสวจะต้องระลึกได้ไม่มากก็ย่อมน้อย รับรองได้เลยว่าเราพวกเรานี่เกิดไม่ทัน ถ้าเกิดทันนี่ จะมีความเชื่อความเลื่อมใสสุดโต่งและต้องจดจำจารึกวันนี้ได้ ถ้าเกิดทันในวันนั้น ใช่ในการเวียนว่ายตายเกิดก่อภพก่อชาติสุขทุกข์บ้างทุกข์บ้างชั่วบ้างดีบ้างแต่สัญญาที่เลือดที่ประเสริฐไม่มีใครที่จะลืมได้ จะลืมได้ยังไง เพราะเกิดทันพระพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาบนดาวดึงส์ เสด็จลงจากดาวดึงส์ในสมัยที่ไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ในวันนั้น เราเกิดไม่ทันแน่นอน ถ้าเกิดทันก็แสดงว่า เราจดจำจารึกได้และพวกเราจะไม่ได้ทุกข์ยากลำบากแบบนี้ หลวงปู่หมายถึงเป็นเศรษฐีธรรม จิตใจจะมุมานะบากบั่นมีความเชื่อความเลื่อมใสสุดโต่ง ทำบุญ ทำขึ้นด้วย ทำลายทิฏฐิมานะไปในตัวเสร็จ เพราะทิฏฐิมานะตัวนี้มันเป็นตัวขวางอัตขวางธรรมนี่ทิฏฐิมานะตัวนี้มันเป็นตัวขวางบุญขวางกุศลนี่ เมื่อทำบุญทำกุศลปั๊บจิตใจก็ต้องชุ่มเย็น ทิฏฐิมานะที่ตัวขวางการสร้างบุญสร้างกุศลก็จะต้องล่วงไปล่วงไปค่อยอันตรธานหายสิ้นไปเรื่อยหายสิ้นไปเรื่อย แต่ถ้าทิฏฐิมานะขวางการสร้างบุญสร้างกุศล รับรองได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มฐานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าเราเกิดทันในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ลงจากดาวดึงส์ในวันปวารณาออกพรรษา ย่อมที่จะมีจิตใจที่เสมอกันเสมอกันแต่นี้มันเกิดไม่ทัน นั่นแหละเมื่อเราเกิดไม่ทันเราจะทำยังไง จึงจะสามารถที่จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ในวันปวารณาออกพรรษา ในวันนี้ ถึงเราจะไม่มีการดูการเห็นตั้งแต่ในอดีต ในสมัย สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาแต่เราให้เห็นวันนี้ว่าเป็นวันนั้น ตัดสินปัญหาในความเชื่อคนเริ่มใสลงในวันนี้ รวมพลังบุญลงในวันนี้ ให้เห็นว่าวันนี้เป็นวันแท้เป็นวันมหามงคล แท้แน่นอนว่าพระพุทธเจ้าเสด็จ จากดาวดึงส์ ในสมัยที่ไปจำพรรษาอยู่สามเดือนไตรมาสลงสู่โลกมนุษย์ แล้วเอาวันนี้ เป็นวันให้รู้เป็นวันให้เห็น เปิดหูเปิดตาเปิดใจของพวกเราให้มีความเชื่อความเลื่อมใสว่าเลิศประเสริฐวันนี้เป็นของแท้ ดึงจิตดึงใจมารวมลงวันนี้ อย่าให้จิตใจ มันกระเสือกกระสนดิ้นรน คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ คิดไปข้างหน้าบ้างคิดไปข้างหลังบ้างฉันจะจำได้ไหมรู้เลอะเทอะบ้าง ตั้งสติฐานว่าวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ในช่วงที่พระพุทธองค์จำพรรษาอยู่ดาวดึงส์สามเดือนไตรมาส วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลเราจะตั้งจิตตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถือศีลแปดให้สมบูรณ์บริบูรณ์ถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ส่งจิตเสสายออกนอก ไม่คุยกันยุ่งเหยิงวุ่นวาย เหมือนกับระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากนภาอากาศอยู่เป็นนิจในความรู้สึกในคิด จิตตัวนี้จะมีความเคารพพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เห็นว่าวันนี้พระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์มันก็เห็นอยู่ตลอดในการเสด็จลงมาจากดาวดึงส์จะเป็นปกติแห่งจิตแห่งการทำจิตภาวนา จะมีความเชื่อความเลื่อมใสเป็นเอกเป็นเลิศ จะอยู่อย่างนี้ทั้งวันไม่คิดเรื่องอื่นจะคิดแต่แต่คิดแต่คิดแต่ว่าอ้าวพระพุทธเจ้าวันนี้เสด็จลงจากดาวดึงส์จะเห็นเหมือนภาพพุทธลักษณะที่กำลังเสด็จลงจากดาวดึงส์ที่มีพวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล ทั้งพวกพร้อมไอ้ทั้งท้าวมหาพรหมพร้อมด้วย บริษัทบริวารต่างๆเต็มในนภาอากาศ นั่นมีบันไดแก้ว บันไดเงินบันไดทอง บันไดนั้นสว่างไสวครอบไปหมดให้ระลึกอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งวัน ปิดวาจา ไม่มีคำที่จะบอกว่าคุยกันให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายในทางโลก ไม่พูดไม่จาในทางโลกให้เอาใจระลึกถึงว่าเดี๋ยวนี้พระเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์อยู่ตลอด มันจะเป็นสมาธิอยู่ตลอดมีความเชื่อความลำใสอยู่ตลอด มีความศรัทธากล้าอยู่ตลอด หลวงปู่เป็นอย่างนี้ อยู่ป่าอยู่เขาก็ตามนี่หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสหลวงปู่ก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้เป็นวันที่หลวงปู่ทำเพียร ทีนี้ที่บอกว่า เหมือนกับปิดวาจาในช่วงที่เป็นผ้าขาวหรือในช่วงที่หลวงปู่ปฏิบัติธรรมช่วงที่ยังไม่ได้ออกบรรพชา หลวงปู่เอาวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุด ทำบุญในวัดป่าเอ้ยทำบุญในวัดเรียบร้อยปั๊บ จากนั้นหลวงปู่จะใช้วันนี้ให้เป็นประโยชน์ ส่วนมากจะหลบไปตามป่า อาศัยความสงบงบเงียบตามป่าช้าบ้าง หรือตามจุดต่างๆที่คนไม่เพ่นพ่านไปยุ่งเหยิงวุ่นวายบ้าง เป็นวันที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดหลวงปู่จะเป็นแบบนี้ถ้าไปฆราวาส ไม่ให้จิตมันฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่ให้จิตมันแส่สายไปทางนั้นทางนี้ ไม่ให้จิตมันปรุงมันแต่งไปทางอดีตและอนาคต จิตจะอยู่รวมเป็นหนึ่ง ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเนืองเนือง หนีไปก็ดึงมาหนีไปก็ดึงมา หลวงปู่จะอยู่อย่างนี้ ทั้งวัน ถึงเวลาก็สวดมนต์ทำวัด เที่ยงก็ตามเย็นก็ตาม จะเอาทั้งวันจนถึงโน่นเที่ยงคืน เลยเที่ยงคืนไปจึงพักผ่อน หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าวันนี้เป็นวันปวารณาออกพรรษา ยกเว้นหลวงปู่มีงานการจริงๆในวันนี้ในช่วงที่เป็นฆราวาสจึงจะไม่ทำแต่ระยะหลังมา ก่อนที่หลวงปู่จะออกบรรพชาอุปสมบทหลวงปู่จะตัดสินปัญหาวันนี้วันปวารณาออกพรรษาเป็นวันที่รวมพลังบุญของหลวงปู่ไง หลวงปู่ถือเหตุมหัศจรรย์ที่มีความรู้สึกภายในว่าวันนี้เป็นวันที่ปรารถนาโพธิญาณกัน ทั้งหมด พูดถึงสัตว์ในสามแดนโลกธาตุทั้งนรกด้วย ทั้งสวรรค์ด้วยทั้งพรหมโลกด้วย ทั้งเปรตทั้งอสุรกายด้วย คนตาบอดหูหนวกรู้เห็นกันหมดไฟนรกดับทั้งหมด จนถึงมหาเวจีนรกก็ดับ ในตำราหนึ่งว่าอย่างนี้ โลกันตนรก เป็นนรกที่มืดบอดสว่างไปหมดเห็นพระพุทธเจ้า ต่างฝ่ายก็ต่างปรารถนาโพธิญาณ ในวันนี้ ในว่าอย่างนั้นจริงเท็จแค่ไหนก็พิจารณาเอา ถ้าเราเกิดทันในวันนั้น เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีรับรองได้เลยว่าบุญกุศลของเราจะเต็มไม่เต็มหน่วยไม่เป็นอย่างนี้หลวงพ่อจึงแน่ใจตายใจว่าพวกเราเกิดไม่ทัน วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลหากเกิดไม่ทันก็ตามเราจึงเอาวันนี้เป็นวันประพฤติปฏิบัติตน เป็นดังภาชนะ รองรับคุณงามความดีทั้งหมด อย่าให้สิ่งอปีความคิดเลวทรามๆเข้ามายุ่งในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีทิ้งไปก่อน ความคิดต่างๆในทางโลกทิ้งไปก่อน ความทะเยอทะยานอยากในทางโลกในวันนี้ทิ้งไปก่อนทั้งหมด ทำตัวเองเป็นภาชนะรองรับบุญ เริ่มตั้งแต่เช้า เช้ามืดด้วย ต้องเช้ามืดหมายถึงเลยเที่ยงคืนมา เช้ามืดเช้าตรู่ก่อนที่จะสว่าง และจนถึงสว่าง เห็นลายมือลายเท้า เห็น ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายเป็นผู้ชาย เห็นต้นไม้ ใบอ่อนใบแก่เป็นปกติ นี่ก็คือสว่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าจึงปวารณา เป็นครูบาสอนพวกเราจนถึงปัจจุบัน ต้องการที่จะเอาวันนี้เป็นวันมหามงคลสอนสัตว์โลกในไตรโลกธาตุด้วย ในสมัยที่พระเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ จึงเป็นวันมหามงคลในวันนี้ ครบรอบ สามเดือนไตรมาส สามเดือนไตรมาสเราทำอะไรไปบ้าง ได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองหรือไม่ พลังบุญในสามเดือนไตรมาส พอที่จะ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ให้พวกเราได้ต่อสารต่อพลังบุญให้สูงยิ่งขึ้นไปหรือไม่ ศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่ ศีลแปดบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่ ศีลสิบบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อบริสุทธิ์ผุดผ่องหรือไม่ ลึกถึงระลึกถึงศีลของตัวเอง ได้ให้ศีลตัวเองด่างพร้อย มีสติอยู่ทุกเมื่อ เป็นพลังบุญอยู่ทุกเมื่อ มีสติอยู่ทุกเมื่อเป็นคุณงามความดีอยู่ทุกเมื่อ เมื่อมีสติ คุณงามความดีไม่ขาดตกบกพร่อง เมื่อมีสติ บุญกุศล ไม่อันตรธานสิ้นไปไหน บาปอกุศลไม่สามารถที่จะเข้ามายุ่งในดวงจิตดวงใจตรงนี้ได้ สติครอบครอบครอบไปหมดเพราะสติเป็นตัวกั้นตัณหา ถ้าไม่มีสติ ตัณหาก็เข้าไปครอบงำในจิตในใจ การทำจิตภาวนาก็ไร้ผลไม่มีผลประโยชน์ใดๆนั้นการมีสติจึงเป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญในมหาสติ สติปัฏฐานสี่เป็นมหาสติได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงมีสติรู้ตัวอยู่ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ เป็นการทำจิตภาวนาในตัวเสร็จ ถ้าขาดสติ อันนี้เป็นสิ่งที่ยากลำบากที่สุด เมื่อขาดสติเวลาทำจิตภาวนาไปภาวนาไป เกิดสอดรู้สอดเห็นสิ่งนั้นทีนี้เกิดเป็นบ้าเป็นบอไป แม้ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็เป็นบ้าไปหลายรูปเพราะสติไม่ถึงสติไม่เต็มสติไม่มาก ในสมัยพุทธกาลก็บ้าเยอะเพราะสติไม่เต็มสติไม่ถึงสติไม่มาก งั้นสติ ยิ่งมากยิ่งดี อย่างอื่นแทบไม่จำเป็น พระเรามีข้อวัดปฏิบัติ สมบูรณ์บริบูรณ์ เช้าทำอะไรบ้าง บ่ายทำอะไรบ้างเย็นทำอะไรบ้าง ในข้อวัดปฏิบัติ ถึงการเวลาสวดมนต์ไหว้พระ คือข้อวัดปฏิบัติถึงการเวลาเดินจงกรมนั่งภาวนา นี่คือข้อวัดปฏิบัติถึงการเวลากวาดวิหารลานวัดถูสาลมศาลาดูกุฏิวิหารของครูบาอาจารย์นี่คือข้อวัดปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัตินี้ ย่อมมีสติได้ทุกเมื่อ เป็นการภาวนาในตัวเสร็จท่องบนสาธยาย จดจำพระสูตรต่างๆจดจำบทบาทพระคาถาต่างๆที่จำเป็นต้องสวด มาติกาบังสกุลบ้าง ยานีบ้างกรณียสูตรบ้าง ดึงมาพยายามสวดให้ได้ เพราะสิ่งนี้ก็คือบทบาทพระคาถาของพระพุทธเจ้า บทบาทพระคาถานี้เป็นบทบาทคาถาที่เราจะต้องจดจำจารึก เพราะนี่คือจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า สอนพระอานนท์ สอนคณะสงฆ์ จำเป็นต้องเรียนรู้ จำเป็นต้องจดจำจารึก ท่องบนสาธยายให้ได้ นี่คือวัดปฏิบัติพึงมีสติอยู่ทุกเมื่อ บิ่งเราเป็นพระบวชใหม่ จำเป็นที่สุดก็คือสติ จำเป็นที่สุดก็คือต้องสวด มนต์ท่องบนสาธยาย จำเป็นที่สุดก็คือต้องมีกิจวัตรข้อวัดปฏิบัติอย่าให้ด่างพร้อย อย่าเอาสิ่งอื่นเข้ามายุ่ง เรื่องการภาวนาก็เป็นในตัวเสร็จ หลวงปู่เป็นมาได้เป็นฆราวาส ดูแลปฏิบัติครูบาอาจารย์ได้เป็นฆราวาส ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เพิ่งเป็นในข้อวัดปฏิบัติ ถ้าจะพูดถึงการทำจิตภาวนาหลวงปู่ทำตั้งแต่โน่นตั้งแต่อายุสิบเก้าปีโน่น สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งภาวนาค่อยทำมาเรื่อยๆค่อยทำมามาเรื่อยปฏิติประต่อมาเรื่อยๆในช่วงที่มีงานมากก็ ว่างไปหลายวันแต่ก็ไม่เคยขาดสติ พอว่างจากงานเมื่อใดก็กลับเข้ามาสู่ภาคปฏิบัติอีกเมื่อเป็นงานหลายวัน ก็ขาดจากการภาคปฏิบัติคือไม่หมดโอกาสในการเดินจงกรมแต่ในการนั่งภาวนาพอมี อยู่ในรถ ในการไปงานก็นั่งภาวนาตลอดมีสติอยู่ทุกเมื่อ ถึงเวลา ที่เอานำสิ่งของไปลงในวัดนั้นวัดนี้ก็ไปสวดมนต์ไหว้พระเท่าที่จะทำได้คือไม่เคยขาด อาจจะขาดในการเดินจงกรมแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ขาดก็คือสติ หลวงปู่จะไม่ขาดสติ สติจะอยู่กับกายอยู่ทุกเมื่อ เพราะเชื่อพระพุทธเจ้าว่าอย่างอื่นไม่จำเป็น สติยิ่งมากยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีอย่างอื่นแทบไม่จำเป็นสติยิ่งมากยิ่งดี หลวงปู่จึงยึดสติตัวนี้ในสติปัฏฐานสี่ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติถูกต้องดีงามทำมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปียี่สิบปี ทำมาเรื่อยๆ ทำกล้า ทำนาตกกล้าทำนากับพ่อกับแม่ ไป งานกับหมู่กับพวกกับคณะ หลวงปู่จะมีสติอยู่ทุกเมื่อ ไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใคร เป็นปกติคือเป็นปกติ ไปงานเป็นปกติ ทำไรไถนาปกติแต่สิ่งหนึ่งไม่ปกติก็คือสติ พยายามดึงสติมาอยู่ทุกเมื่อ สมัยก่อนนี้มันก็คิดตามปฏิภาษามันไปโน่นไปนี่หลงโน่นหลงนี่ เมื่อรู้ตัวเรื่อยๆรู้ตัวเรื่อยๆสติมันก็เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกับเราดึงเชือกเข้ามาเรื่อยๆเชือกที่อยู่ในจักรวาลดึงเข้ามาดึงเข้ามาเรื่อยๆดึงเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละ ค่อยๆสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละเมื่อสติมันมากขึ้นมากขึ้นก็จะเห็นว่าเชือกยาวหรือเชือกสั้น เมื่อสติมันมากขึ้น จะเห็นว่าเชือกยาวหรือเชือกสั้น หมายความว่ายังไงหมายความว่าความคิดจะไปหยุดอยู่ตรงนั้นไม่ไกลเริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆนี่แหละสติ ไม่ได้สนใจกับว่าจิตจะรวมหรือไม่รวมมันก็รวมอยู่ตลอดนี่รวมเพราะสตินั่นแหละนี่คือการรวมของ จิตที่มีสติเต็มที่มันจะรวมอยู่ตลอดรวมในกายอยู่ตลอดรวมมาเรื่อยๆรวมมาเรื่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาใกล้เข้ามา จะไม่มีคำว่า อะไรล่ะเป็นเหมือนกับคนเบอร์คนบ้าไป ก็สติยังอยู่ในกายอยู่ตลอดนี่จะเป็นเบอร์เป็นบ้าไปได้ไงมันเป็นปกตินะ มีคนมาพูดปั๊บสติกั้นปั๊บ มีคนมาด่าปั๊บสติกั้นปั๊บ มีคนมาหาเรื่องปั๊บสติกั้นปั๊บ เวลาจะพูดจะอะไรมีสติก่อนค่อยพูด สมควรไหมหรือไม่สมควร อย่างนั้นหลวงปู่ทำจิตภาวนาจึงไม่มีใครทราบเลยว่าหลวงปู่ทำจิตภาวนา อยู่ตลอดตลอดตั้งเป็นฆราวาส จนจิตรวมแล้วรวมเล่ารวมแล้วรวมเล่าก็รู้ว่าจิตรวม หมอนี่จิตรวมเป็นอย่างนี้ก็รู้พอมีสติอยู่นี่อ๋อมันรวมแบบนี้ อ่ะนี่มันรวมแบบชุ่มเย็นอันนี้มันรวมแบบผาดโผนแต่ไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง จะพูดทำไมล่ะ มันเป็นเรื่องของเราอ่ะ จะพูดให้คนนี้คนนี้ฟังเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยถากถางเราที่เขาก็ว่าเราเป็นบ้าเป็นบอไปที่ นี่แหละนักจิตภาวนานี่ อยากจะเห็นอรรถเห็นธรรมอยากจะเห็นความเป็นจริงอยากจะเห็น หลักคำสอนของพระเจ้าจริงๆพึงมีสติ อย่างอื่นแทบไม่จำเป็น ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำอย่างนั้นทำไมจึงทำกิจวัตรข้อวัดปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติเพียรพยายาม เพื่อให้มีสติ เดินจงกรมเพื่ออะไรเพื่อต้องการมีสติ นั่งภาวนาเพื่ออะไรเพื่อต้องการมีสติ ฟังให้ชัดด้วยนะ ไม่ใช่ว่านั่งภาวนาแล้วจะเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นนั่นเห็นนี่ อันนั้น ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอน เพราะเราก็เชื่อแล้วนี่ว่านรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีมงคลนิพพานมี เห็นไม่เห็นแต่เราจะเห็นตัวเอง พอมันส่งนอกปั๊บไปเห็นโน่นเห็นนี่ทิ้งปั๊บหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ หลวงปู่จะไม่ยึดสิ่งนั้นเข้ามายุ่ง แต่สักแต่ว่าเห็น เห็นในสมัยที่นั่งภาวนานี่นะมันเป็นการเห็นที่จำเป็นต้องทิ้ง เพราะตัวนี้ไม่ใช่ทาง โน้นจนมันแก่กล้ามันเห็นเป็นตาสด เห็นไหมล่ะ เห็นด้วยสดสดร้อนร้อนเหมือนกับมองพวกเราเป็นปกติ โน้นค่อยว่ากัน